ก็คงไม่เข้าใจ
สวัสดีหน่อยเร็ว
อ้าวนี่ถ่ายอะไรครับ อ๋อนี่ประดุจว่าเซตฉากไว้ก็เซตไว้แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะ มีคนหิวก็คือผมเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะฮะ ว่าเราจะทำอะไรกินไปดูกันดีกว่าครับผม Let's go โอ้ย ร้อนอ่ะต้องรีบเดินแล้วไม่ไหว ครับผมแล้ววันนี้ที่เราจะมาทำกันนะครับก็มีสองเมนูก็คือ หนึ่งนะซุปกิมจิ สองเป็นไก่ทอดเกาหลีนะฮะก็คือเป็นความหิวส่วนตัวนะฮะบอนชอนเราสั่งมาไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านเรามันไม่ถึงนะฮะเราต้องมาทำกันเองนะครับผมสิ่งแรกต้องทำเลยผมจะทำ ไก่ทอดก่อนเหมือนเซตไว้ครับผม เหมือนเซตไว้นี่นะฮะแล้วเราจะเอาไก่ลงไปทอดสองรอบนะฮะเพื่อที่จะทำให้ไก่มันกรอบนะฮะมาลุยกันดีกว่า ใช้ไฟ กลางๆเกือบแรงนะครับผม แล้วก็ไก่ที่เราใช้นะก็เป็นปีกบนแล้วก็ปีกกลางนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เราทอดมามาสองรอบแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในตัวของซอสที่จะมาเคลือบกับตัวไก่นะครับผม มาลุยกันดีกว่าครับผม เปิดไฟก่อน นะฮะแล้วอันนี้นะฮะบดมาเป็น กระเทียมกับหัวหอมใหญ่ผสมกัน ก็ไม่มีอะไรยากก็คุณก็ไปดูสูตรมาผมก็ดูสูตรจากเขามาแล้วก็มาทำนี่แหละ นะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง นะฮะ ให้มันมีกลิ่น หอมๆนะฮะ นี่ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ มันจะไหม้เสื้อกูไหมเนี่ย แล้วก็นี่ฮะน้ำซอสประดุจว่าเซตไว้นะฮะก็เซตไว้แหละครับทำเสร็จไว้แล้ว <laughs> ก็ไปไปดูสูตรเอาเดี๋ยวมาใช้อย่างผมเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ถูกปากทุกคนนะฮะก็ดูสูตรกันเอาเองนะฮะอันนี้ผมทำกินเองนะ ไฟอ่อนนะครับผมตอนนี้กลิ่นหอมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสที่เราได้เซตไว้นะครับ เตรียมไว้ อืมหอมมาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่นะฮะค่อยๆลงไปคลุกนะฮะ ค่อยๆใส่ไก่ลงไปนะครับผม ค่อยๆมากเลย เป็นไงเป็นไง เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยครับผม จัดจาน ลุย นะครับ ต่อไปที่เราจะทำก็คือ ซุปกิมจิมามันต้องคู่กันอันดับแรกนะฮะก็เปิดไฟเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าไอ้ซุปกิมจิเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย เราจะ เขาจะใช้หมูสามชั้นกันซะส่วนใหญ่แต่ว่าผมหาไม่ได้ผมก็จะใช้เป็นสันคอแล้วก็เอาลงไปผัดนะครับ น้ำมันนิดนึงเรียกความหอม นะครับ ซึบ ไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ เริ่มจากหมูก่อนเลย ใส่ไป เสร็จแล้วเราจะเคี่ยวมันครับรอเวลา จนกว่ามันจะ ได้นะครับผม รอครับ
Nope.
แล้วตอนนี้นะฮะผมว่ามันน่าจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันได้หรือยัง Come on ว้า ผมว่าได้แล้วล่ะอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ลงไปเลยนะฮะ หรี่ไฟเลยครับอุ๊ย ใส่เต้าหู้ไป แล้วเดี๋ยวผมจะตอกไข่หนึ่งฟอง ยอด แค่นี้นะครับจบจัดจาน ผมผมผมเปลี่ยนเสื้อแล้วครับผมไม่ไหวครับผมร้อนมากเลยครับผม เรามากินกันดีกว่าครับลุย จะหมดเปล่าไม่รู้นะทำมาเยอะไว้ก่อน น้ำก่อนครับ มาลุยกันดีกว่า เริ่มจาก ไก่กันเลยนะฮะ คือดี คือดี ฉ่ำมาก แล้วก็ แล้วก็ยังกรอบอยู่ ขออนุญาตกินแบบมุมมามเลยนะครับผม อร่อย อร่อยมาก นะฮะ แล้วก็มาชิมที่ตัวซุปกันดีกว่า อืม เข้มข้นมากอะ ซุปข้นมาก ร้อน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  อืม อืม ผมว่าอร่อยเลยแหละ คลิปนี้ต้องมุมมามหน่อยนะ อืม สักน่องอีกสักน่อง จัดไป เดี๋ยวเราจะมากินแบบ high speed กันนะครับ อ่า จะลุยแบบม้วนเดียวเลย ที่ผมกินอยู่นี่ประมาณประมาณสิบสองชิ้นแล้วนี่ผมกินไปประมาณ สามชิ้นแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ครึ่งเลย จะอิ่มแล้วอะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยอะนะ มีเสียงกินอยู่ข้างนอก อร่อยจัดไงขูดยันจาน จังหวะนี้ต้องเติมข้าวแล้ว <coughs> ที่ตักข้าวเพิ่มไม่ใช่อร่อยนะ แม่ตักให้น้อย เฮ้ อ๋อ แต่ว่าผมว่ามัน <coughs> เผ็ดไปนิดนึง แต่อร่อย ไก่ดีกว่ามา มาอีหนู ดีจัดอะ สวัสดีคนดูกันเลย <laughs> มีคนกินไม่หมดครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย กินเนี่ยนะ
ครับผม <sighs> เหนื่อย ใครให้กินเยอะขนาดนี้วะ ไข่ ชิ้นสุดท้าย <sighs> มาซิ่งกันดีกว่าครับ ลุย มาครับผม สุดยอด อร่อยจัด หมดไปแล้วนะ นี่นะหมดมาแล้ว นี่ก็หมด นี่ก็หมด ถือว่าหาอะไรทำแก้เบื่อครับในช่วง กักตัวโควิด สิบเก้า นะฮะ <coughs> ก็ ทุกคนก็สู้ๆนะครับ กักตัวก็อย่าเบื่อกันนะครับผม หาอะไรทำให้มัน กระชุ่มกระชวยหัวใจ นะฮะ อยากทำอะไรก็ลองทำตอนนี้นะฮะ เพราะเดี๋ยวถ้ามันจะ กลับไปเป็นเหมือนเดิม เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของพวกเรานะครับผม สำหรับวันนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบ แล้วอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ